ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เราทุกคนล้วนมีชุดความรู้เดิมซึ่งถูกฝังโปรแกรมอยู่ในสมองมาตั้งแต่เด็ก ทั้งจากคนรอบข้าง สภาพแวดล้อม โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว และไม่ทันได้คิดวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลต่างๆเหล่านั้นด้วยว่า มันเป็นความจริงหรือไม่อย่างไร เพราะตอนนั้นเรายังเด็กเกินไปที่จะเลือกได้ว่า อะไรควรเชื่อ อะไรไม่ควรเชื่อ ประเด็นก็คือ ถ้าชุดความรู้เก่าๆเหล่านั้นมันดี มีประโยชน์ สร้างสรรค์ ส่งเสริมให้ชีวิตของเราดีขึ้น อันนั้นก็ไม่เป็นไร ตรงกันข้าม ถ้ามันเป็นชุดความรู้ที่ถ่วงความเจริญเราไว้ อันนี้แหละที่เป็นปัญหา หนังสือ เอ็น แอล พี ภาษาสมองมหัศจรรย์ของ ดอกเตอร์วิสิต ศรีพิบูล ระบุการค้นพบระบบการทำงานของสมอง ซึ่งนักจิตวิทยาเรียกศาสตร์ชนิดนี้ว่า เอ็น แอล พี ด้วยคำจำกัดความง่ายๆว่าการโปรแกรมสมองด้วยภาษาพูดแบบง่ายๆ จากชุดความรู้ใหม่ที่เราใส่เข้าไปโปรแกรมให้กับตัวเอง กลไกง่ายๆ เวลาที่สมองของเราทำงานก็คือ ทันทีที่เราคิดอะไรสักอย่าง ในสมองของเรามันจะมีการยิงประจุไฟฟ้านิวรอน ไปตามเส้นประสาทที่เป็นโครงข่ายต่างๆในสมอง นี่เป็นกลไกขั้นพื้นฐานตามปกติ ที่สำคัญไม่ว่าเราจะคิดอะไรก็แล้วแต่ ทุกครั้งที่คิดในระบบประสาทก็จะมีการสร้างเส้นสายของความคิดเส้นหนึ่งขึ้นมา เส้นสายชนิดนี้ถ้าเกิดเราคิดบ่อยๆ ย้ำๆ ซ้ำๆ มันก็จะเกิดเป็นพฤติกรรมทำซ้ำที่เป็นระบบอัตโนมัติ เช่นเวลาหัดขับรถ พอขับเป็นแล้ว เราก็ไม่ต้องพยายามทำอะไรมากแล้ว เพราะมันเกิดเป็นระบบออโต้อัตโนมัติ นั่นคือระบบของเรามีการย้ำซ้ำๆ กระทั่งกลายเป็นพฤติกรรมตามปกติ ที่เราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย ทุกเรื่องในชีวิตของเราก็เกิดจากสิ่งนี้ เช่น อกหักซ้ำๆ ได้แฟนนิสัยแย่ๆ แบบเดิม เป๊ะ หรือเราเกลียดเจ้านายแบบเนี้ย เกลียดงานแบบเนี้ย ลาออกมาหางานใหม่ พอได้งานใหม่ก็เหมือนเดิม พอได้งานใหม่ก็เหมือนเดิม เป๊ะ นี่แหละคือประเด็น เป็นเส้นทางเดิมๆที่คนส่วนใหญ่เป็นกัน มันเกิดจากระบบความคิดในสมองที่เราเชื่อฝังใจอยู่ ยิ่งนานวันมันก็ยิ่งกลายเป็นเส้นสายที่แข็งแรง โยงใยกันเป็นโครงข่ายภายในระบบประสาท ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาได้หลายรูปแบบ จากความห่วงใยของคนใกล้ชิด มันอาจเป็นคำพูดที่รู้เท่าไม่ถึงการ หรือคำวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินจากคนที่หวังดีเกินเหตุ หรือผู้ที่ไม่หวังดีแบบชอบเตะตัดขาด้วยวาจาก็ได้ เช่น อย่าไปพยายามเลย มันไม่สำเร็จหรอก หรือ เราเป็นคนจนก็อยู่อย่างคนจนต่อไปดีกว่า หรือ หน้าอย่างแกน่ะหรือจะมาเป็นดารา เชอะ อะไรทำนองเนี้ย อย่าลืมว่าความจริงนั้นมันเป็นคำตัดสินที่มาจากชุดความรู้ของเขา ซึ่งบางครั้งข้อมูลอาจยังไม่ครบ เขายังไม่รู้จริง ไม่รู้ลึก ไม่เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของเราว่าคืออะไร แต่เขาก็มาด่วนตัดสิน ในโลกนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าหัวใจดวงนี้เต้นอยู่เพื่อสิ่งใด นอกจากตัวเราเท่านั้น จะเป็นผู้ค้นพบได้เอง ดังที่ไอน์สไตน์กล่าวไว้ ทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลาด้วยความสามารถในการปีนต้นไม้ ทั้งชีวิตมันก็จะคิดว่าตัวเองโง่อยู่อย่างนั้น เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะว่าปลามันปีนต้นไม้ไม่ได้ การให้ปลามาปีนต้นไม้จะต่างอะไรกับการให้นกมาแหวกว่ายน้ำ เหมือนให้ไทเกอร์วูดมาฟาดแข้งแทนเดวิดเบคแฮม ให้เลครอกมาขายขนมครกแทนที่จะขายแฮมเบอร์เกอร์ หรือให้ผู้พันเซนเดอร์มาทอดปลาแทนที่จะเป็นทอดไก่ ดังนั้นคำพิพากษาจากสมมติฐานอันซีซัวแบบนี้ เราจะยกให้มาเป็นคำตัดสินคดีชีวิตของเราได้ไง ในเมื่อทัศนคติของเขายังเอียงกระเทเล่อย่างนี้ ฉะนั้นอย่าไปเชื่อ อย่าไปฟังคำคนพวกนี้ เรื่องความเชื่อเนี่ยใครที่หูเบาเชื่อคนง่าย ในทางพระพุทธศาสนาถือว่างมงาย เพราะเชื่อง่ายเกินไปอย่างนี้อันตราย ในนคโรปมสูตร พระพุทธองค์ถึงกับตรัสเปรียบเทียบเรื่องความเชื่อไว้ว่า เป็นเสมือนเสาหลักเมืองที่ขุดหลุมฝังลึก เพื่อใช้เป็นเครื่องป้องกันนครของพระราชาประการแรกสุด เห็นหรือยังว่าความเชื่อเป็นเสมือนเสาแห่งชีวิตของเรา นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังได้อนุเคราะห์เครื่องมือในการวินิจฉัยความเชื่อไว้ว่า อย่าเชื่อเพราะฟังตามๆกันมา อย่าเชื่อเพราะอ้างคัมภีร์ตำรา อย่าเชื่อเพราะเห็นว่าผู้พูดเป็นครูของเราเป็นต้น และนิทานเรื่องต่อไปนี้คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกคืนอิสรภาพให้กับท่านผู้อ่านทุกท่าน เช้าวันหนึ่งที่อากาศแจ่มใส เด็กชายบอยดีใจมากเมื่อรู้ว่าพ่อจะพาไปดูโชว์ช้างลากซุง เพราะช้างเป็นสัตว์ที่เขาชอบมากเป็นพิเศษ ไม่นานบอยกับพ่อก็เดินทางมาถึงปางช้าง ในระหว่างดูโชว์วิธีการลากซุงของช้าง เจ้าช้างตัวยักษ์ได้แสดงให้เห็นถึงพละกำลังอันมหาศาลของมัน แต่เมื่อแสดงจบถึงช่วงพักเบรก คนเลี้ยงช้างก็นำมันมาล่ามไว้กับเสา บอยสังเกตเห็นว่าขาข้างหนึ่งของมันถูกล่ามโซ่ไว้กับเสา ซึ่งเสาต้นนั้นเป็นเพียงท่อนไม้เล็กๆ ตอกลงพื้นลึกเพียงไม่กี่นิ้ว แม้โซ่จะเส้นใหญ่ แต่เขาก็มั่นใจว่าช้างซึ่งล้มต้นไม้ได้สบายด้วยแรงของตน อย่างช้างเชือกนี้ ย่อมปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากเสาต้นนั้น และหนีไปได้แน่ๆ แต่ทำไมมันไม่ไป เด็กน้อยเก็บความสงสัยไว้ในใจ อะไรกันแน่ที่เหนี่ยวรั้งไว้ ทำไมช้างจึงไม่หนีไป อาทิตย์ต่อมาในโรงเรียน บอยเอ่ยถามครูและคนอื่นๆเกี่ยวกับความสงสัยข้อนี้ ทุกคนตอบคล้ายกันว่าที่ช้างไม่หนีเพราะมันถูกฝึกให้เชื่อง แล้วมันเชื่องแล้วทำไมยังต้องล่ามโซ่มันอีก บอยโพร่งออกไปอย่างนั้น ปรากฏว่าเงียบ เมื่อบอยโตเป็นหนุ่มเขาก็ลืมเรื่องนี้ไป อยู่มาวันหนึ่งบังเอิญบอยก็มาได้ยินท่านผู้รู้ซึ่งกำลังตอบคำถามเดียวกันนี้ให้กับเด็กน้อยคนหนึ่งว่าที่ช้างไม่หนีเพราะมันถูกล่ามกับเสาอย่างนี้มาตั้งแต่เล็ก คำตอบนี้เองที่ช่วยคลายความสงสัยให้บอยชายหนุ่มหลับตาเห็นภาพช้างแรกเกิดที่ไม่มีทางสู้ถูกล่ามไว้กับเสา บอยแน่ใจว่าตอนนั้นช้างตัวน้อยคงต้องทั้งผลักทั้งดึงฉุดกระชากเพื่อดิ้นรนให้ตัวเองเป็นอิสระมันสู้อยู่แบบนั้นกระทั่งเหงื่อท่วมตัว แม้มันจะพยายามอย่างไรก็ไม่สำเร็จเสาต้นนั้นแข็งแกร่งเกินไปสำหรับมัน และวันต่อๆมามันก็พยายามอีก วันแล้ววันเล่ากระทั่งในที่สุดเจ้าช้างน้อยตัวนั้นก็ยอมจำนนรับความพ่ายแพ้ ยอมตนผูกติดอยู่กับเสาต้นนั้นตลอดมา บอยสรุปให้กับตัวเองว่า เหตุที่ช้างตัวใหญ่มีแรงมหาศาลต้องทนลำบากทำงานลากซุง แถมยังถูกล่ามไว้กับเสาอย่างไร้อิสรภาพ แต่มันก็ไม่ยอมหนีเพราะมันเชื่อว่าหนีไม่ได้นั่นเอง ลองโยงนิทานเรื่องนี้มาเทียบกับตัวเราดูอะไรบ้างที่ทำให้เราไม่กล้าไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ อะไรคือสิ่งที่ยังฝังใจกับความอ่อนแอของตนในอดีต แล้วเราก็เชื่อถือยึดติดอยู่อย่างนั้น ทั้งที่เราไม่เคยได้ตั้งข้อสงสัยกับการเติบโตของตนเองในปัจจุบันเลย เราไม่ใช่ช้างน้อยอีกต่อไปแล้ว ทำไมไม่ลองทดสอบพละกำลังของตนอีกครั้ง อย่าลืมว่าเราในวันนี้ไม่เหมือนคนเก่าในวันนั้น ฉะนั้นจงมีศรัทธาเชื่อมั่น เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักมองให้เห็นภาพว่า ตนเองกำลังมีความสุขประสบความสำเร็จ เมื่อได้ทำในสิ่งที่รักทันทีที่เราตัดสินใจเชื่อว่าตัวเองทำได้ ภาพในสมองของเราก็จะปรากฏขึ้นและนิวรอนก็จะยิงประจุไฟฟ้าออกไป พร้อมกับสร้างเส้นสายขึ้นใหม่เป็นชุดคำสั่งในการขับเคลื่อนตัวเองให้ตื่นขึ้นมาทุกเช้าเพื่อทำสิ่งนั้น